หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า ลูกมีอัธยาศัยรักบุญ รักธรรมะ รักหน้าที่กัลยาณมิตรอย่างยิ่งยวดมาตั้งแต่เยาว์วัย และมีความตั้งใจอยากเข้ามาสร้างบารมีกับหมู่คณะเป็นอย่างมากเพราะ ในอดีตได้สร้างบารมีกับหมู่คณะมาหลายชาติ โดยเฉพาะพุทธันดรที่ผ่านมา ได้เป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวช ได้ออกบวชตามพระราชาจนตลอดชีวิต ได้ทำหน้าที่เผยแผ่ มีผลการปฏิบัติธรรม และได้เห็นองค์พระใสๆและประคองตัวกับดุสิตบุรีได้ ด้วยอัธยาศัยนี้ติดตัวมาจึงรักบุญรักธรรมะ รักการประพฤติพรหมจรรย์เป็นต้นจ้า แต่ก็มีเศษกรรมกาเมจากพัดพุทธันดรที่แล้วและชาติอื่นด้วย จึงทำให้มาเป็นผู้หญิงจ้า ผลบุญที่ลูกได้ทำที่ชมรมพุทธได้กระทำเอาไว้อย่างดีแล้ว ก็ได้ไปตัดรอนวิบากกรรม เกี่ยวกับเรื่องดวงตาให้หนักเป็นเบา ถ้าไม่มาทำบุญปัจจุบันก็จะหนักกว่านี้จ้ะ ส่วนการเข้าวัดเร็วช้าขึ้นอยู่กับสุขภาพเท่านั้นแหละจ้ะ หายสิเนี่ย น้องๆชมรมพุทธก็ต้องสร้างบารมีทุกอย่าง และอธิษฐานจิตบ่อยๆว่าอย่าประพฤติพรหมจรรย์สร้างบารมีกับหมู่คณะตลอดไป ลูกเป็นต่อมทอนซิลต่อมทอนทอนซิลอักเสบ เพราะเมื่อพุทธันดรที่ผ่านมา เมื่อลูกบวชเป็นพระแล้ว มักชอบวิจารณ์เพื่อนสหธรรมิก ไปในทางที่ไม่ค่อยดี ถูกต้องบ้างไม่ถูกต้องบ้าง ถูกต้องก็ไม่มีปัญหา ไม่ถูกต้อง มีปัญหา วิบากกรรมนี้มาส่งผลจ้ะ ดวงตาลูกมองไม่เห็นเพราะ กรรมในอดีต โดยในพุทธันดรที่แล้ว ได้คิดสร้างคุกมืด เอาไว้ขังเฉลย หรือทหารที่ทำความผิดความผิดวินัย กับอีกชาติหนึ่ง ที่ถอยไปไกลกว่าพุทธันดรที่ผ่านมา ได้เป็นหมอ รักษาดวงตาคนไข้คนหนึ่งผิดพลาด โดยให้ยาแรงไป จนทำให้ดวงตาคนไข้พร่ามัวและเสื่อมไป ทั้งสองกรรมโดยไม่ได้เจตนานะผิดพลาด ได้มารวมส่งผลให้ดวงตาลูกพร่ามัวมองไม่ค่อยเห็น ลูกอย่ากังวลใจไปเลย ให้นึกถึงบุญทุกบุญที่ทำเอาไว้ บุญก็จะไปตัดรอนวิบากกรรมให้หนักเป็นเบา และจะค่อยๆดีขึ้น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 ไปเรื่อยๆจ้ะ แต่ว่าวิบากกรรมมันก็ยังมีอยู่นะ ก็สั่งสมบุญทุกบุญให้มากๆทั้งทานศีลภาวนาอย่างเคยแล้วจะค่อยๆดีขึ้น ดีขึ้นไปเรื่อยๆลูกอายุยังไม่สั้นหรอกจ้ะ อย่ากังวลใจจนเกินไป ลูกต้องเจอเรื่องที่ทำให้น้อยใจอย่างมากในงานบุญใหญ่เพราะ เรื่องนี้มีเหตุเป็นวจีกรรม ในชาติที่บวชเป็นพระในพุทธันดรที่ผ่านมานี่แหละ ที่ชอบวิจารณ์เพื่อสหธรรมิกจนบางท่านน้อยใจ วิบากกรรมนี้เรามาส่งผลจ้ะ การมีสภาพใจเช่นนี้ ฟังนะลูก บุญจะส่งผลในอนาคตคือ ก็ อาจทำให้วิบากกรรมอื่นได้ช่อง มาส่งผลก่อนใจมันตกนี่ ส่งผลก่อนเพราะกำลังบุญมันอ่อนกำลังลงในช่วงใจตก ดังกล่าวจ้ะเพราะฉะนั้นใจอย่าตกนะจ๊ะ จะแก้ไขลูกก็ต้องลืมอดีตที่ผิดพลาดให้หมดนะลูกนะลืมไปเลย โดยการให้อภัยและแผ่เมตตาทุกๆคน ทุกคนมีข้อผิดพลาดทั้งนั้นเลยพี่เอาเรื่องเอาราว ให้อภัยแผ่เมตตาอีกทั้งต้องยอมรับว่าเรากำลังเสวยวิบากกรรมดังกล่าวอยู่ <laughs> เรากำลังเสวยวิบากกรรมดังกล่าวอยู่จึงมีสภาพร่างกายอย่างนี้ซึ่งไม่อาจปฏิบัติภารกิจได้ดีเหมือนก่อน แล้วก็สั่งสมบุญทุกบุญในใจที่เบิกบานนี่ไม่ใช่ ปฏิบัติธรรมจนดวงตาภายในสว่าง เข้าถึงองค์พระธรรมกายให้ได้จ้ะเพราะดวงนั้นเคยเห็นอยู่แล้ว อีกนิดเดียว ลูกต้องออกจากวัดไปช่วงหนึ่งแล้วลูกได้กลับมาสร้างบุญที่วัดอีกครั้งเพราะวิบากกรรมที่ลูกทำให้เพื่อนสหธรรมิกในพุทธันดรที่ผ่านมาน้อยใจ จึงทำให้ลูกห่างวัดไปช่วงหนึ่ง เนี่ยไม่ใช่ออกจากวัด ห่างวัดไปช่วงหนึ่ง ฟังดูดีไหมดี แต่บุญที่เคยสร้างมากับหมู่คณะ ไม่มีทางหลุดเด็ดขาด ดึงดูดกลับมาสร้างบารมีกับหมู่คณะอีกครั้งหนึ่ง แล้วคราวนี้แน่นปึกปักเลย นี่ไม่ธรรมดาหรอกไม่ช้าเนี่ยเดี๋ยวเธอก็จะเห็นองค์พระใสๆนี่ พ่อเพื่อนถูกรุมยิงตาย เพราะกรรมปาณาติบาตทั้งอดีตและปัจจุบัน อดีตก็ฆ่าเขาเยอะ ปัจจุบันก็ฆ่าเขาเยอะ วิบากกรรมดังกล่าวมาส่งผลจ้ะ ท่านตายแล้ว ก็ได้ไปอยู่ ยมโลกของมหานรกขุมห้า โดยการดื่มสุราเป็นหลัก ส่วนเจ้าชู้ว่างๆเอาไว้ทีหลัง กำลังโดนเจ้าหน้าที่กรอกน้ำทองแดงร้อนอยู่ทุกข์ทรมานมาก ที่ไม่ไปมหานรกเพราะยังมีบุญเก่า และบุญ ตามประเพณีในอุ้มไว้อยู่ ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ได้รับลดหย่อนผ่อนโทษลงมา ตอนนี้ ท่านลำพึงว่าอยากพ้นทุกข์มาก อยากมากๆเลย ความอยากที่มีอยู่ในโลกทั้งหมดในยมโลกนี้อยากอย่างเดียวคืออยากพ้นทุกข์ ให้ลูกทำบุญอุทิศไปให้ท่านบ่อยๆจะได้พ้นทันทรมานจ้ะหรอก น้องชายคนสุดท้องลูกเป็นดาว ซินโดรม พอกรรมดื่มสุราเป็นอาจินมาอีกแล้วนี่ ในอดีตมาส่งผลจ้ะ กินได้แต่โจ๊กเปล่า ที่ใส่เพียงน้ำแกงนั้นเพราะ ก็วิบากกรรมสุราดังกล่าวแหละ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษจ้ะ เขาเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแต่นานมากแล้ว โดยเป็นกองเสบียง ประเภททั่วๆไปแบบนานๆทำที ต่อมาเป็นน้องลูกเพราะ ตัวลูกก็แหละ เคยมีกรรมเคยเลี้ยงเหล้าบ้างเพื่อนเพื่อนกับลูกนะ เคยมีกรรมเลี้ยงเหล้าอยู่บ้างก็เลยมีญาติ หรือมีน้องปัญญาอ่อนอย่างนี้จ้ะ อีกทั้งคุณพ่อคุณแม่ในอดีตก็เคยขายเหล้า คุณพ่อคุณแม่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยในอดีตก็เคยขายเหล้าจึงทำให้มีลูกปัญญาอ่อนจ้ะ คุณยายลูกเป็นโรคขาดสารอาหารตายเพราะกรรมตระหนี่ทั้งอดีตและปัจจุบัน ตระหนี่นะ ตระหนี่ที่ไม่ทำทาน อีกทั้งบางครั้งยังห้ามคนไม่ให้ทำทานด้วย โดยมีความเชื่อว่าใส่บาตรพระเสียเปล่า ไหว้เจ้าได้กินดังนี้จ้ะ มาส่งผลนะ ปะโถก็ไม่ใส่บาตรไม่ใส่ไม่ให้อาหารเขาเขาก็ขาดสารอาหารนะ ตัวจะได้รู้เป็นอย่างนี้ ตายแล้วก็ได้ไปอยู่ยมโลกของมหานรกขุมหนึ่งแต่กรรมปาณาติบาตฆ่าสัตว์เอาไว้ขาย กำลังโดนเจ้าหน้าที่สับเฉือนชื่ออยู่ด้วยความทุกข์ทรมานมาก ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วแต่ยังไม่พ้นกรรม ท่านก็ลำพึงมาว่า อยากได้บุญเยอะๆอยากพ้นทุกข์ เหมือนกันเลย ดังนั้นให้ทำบุญอุทิศไปให้ท่านบ่อยๆและนั่งให้เห็นองค์พระนี่นะจ๊ะ ให้ใสๆจะได้ไปช่วยท่านได้ ลูกและเพื่อนที่เป็นมิตรแท้คนนี้เคยมีความสัมพันธ์กันในอดีตกันมา พอด้วยกันทั้งคู่เลยพอกันเลย โดยได้เป็นเพื่อนสหธรรมิกกันมาสหธรรมิกกันมาบวชด้วยกันนะเมื่อพุทธันดรที่แล้วที่ได้ออกบวชตามพระราชา อีกทั้งเพื่อเคยเป็นกัลยาณมิตรให้กับตัวลูกมาหลายชาติแล้ว รวมทั้งพุทธันดรที่ผ่านมาผังนิติดมาจึงทำให้เป็นคนไปตามลูกกลับมาสร้างบารมีและคอยประคับประคองลูกเป็นอย่างดีจ้ะ ลูกและเพื่อนก็เป็นสหธรรมิกกันมาเมื่อพุทธันดรที่ผ่านมาโดยได้ออกบวชตามพระราชา ตัวเพื่อนก็บวชตลอดชีวิตเช่นเดียวกัน มีหน้าที่เผยแผ่ธรรมะ แต่ว่ามัวแต่สอนคนอื่น ลืมสอนตัวเอง คือสอนตัวเองก็พอประมาณแต่สอนคนอื่นมาก มีผลการปฏิบัติธรรมก็พอตัวรอดกลับดุสิตบุรีได้อืม รอดตัวไป เพื่อนๆยอมลองพุทธเข้าวัดหมดแล้วเว้นตัวลูกก็เพราะมีวิบากกรรมดังกล่าวมาเบื้องที่ได้กล่าวมาเบื้องต้นนะจ๊ะมาตัดรอน แต่ไม่มีปัญหา ตัดได้ต่อได้ เราสั่งสมบุญปัจจุบัน <laughs> คุณพ่อแม่ลูกเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแต่นานมากแล้ว ตอนนั้นจะต้องใช้เวลาในการประคับประคองท่านนานหน่อยนะจ๊ะ ก็มีสายบุญแต่มันบางนะ ลูกเป็นกัลยาณมิตรให้คนอื่นได้มากมายแต่กับคุณพ่อคุณแม่ยากเพราะ ท่านมีสายบุญกับหมู่คณะมาไม่มากจ้ะ ก็ให้ลูกสร้างบุญแทนท่านไปก่อนในช่วงนี้ ไปจังหวะบุญเก่าของท่านที่เคยทำกับหมู่คณะมาได้ช่อง ก็จะพลิกใจท่านได้จ้ะ ต้องสู้จึงจะชนะจ้ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ แล้วอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า